สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ เรายังมานั่งกันอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมสถานที่แห่งเดิมของเราคือ Chic by เอ็ม เอฟ ยู กับศาสตราจารย์นายแพทย์ธรรมทิวัฒน์นรารัตน์วันชัย ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Love and Care ในที่นี่แหละค่ะ เพราะว่าที่นี่จะเป็นที่ที่ดูแลคุณผู้ชมในทุกด้านจริงๆเขาบอกการที่เราจะชราช้าหรือไม่ชราหรือชราน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีหลายองค์ประกอบซึ่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ตอนนี้หนุ่ยคงจะต้องขออนุญาตคุยถึงเรื่องของฝ่ามือฝ่าเท้าอักเสบ
อักเสบ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นจะเป็นเรื้อรังดีหรือว่าเฉียบพลันดี อันไหนเป็นเยอะกว่ากันคะ
ปัญหาคือว่าพวกที่เป็นเรื้อรังเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะ เป็นเป็นเยอะบางคนเป็นเยอะเป็นจนกระทั่งมีมีเรียกว่าผิวแตกผิวแตกเลือดไหลซิบๆเออใช่บางคนก็ติดเชื้อจนกระทั่งมือเท้าเนี่ยอักเสบนะเป็นทั้งฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรเงี้ยบางคน
โอ้อาจารย์นี้ก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ อาจารย์คะคนคนไทยเราเป็นเยอะไหมคะ
สถิติเนี่ยนะ ในโรคผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
hand and foot eczema เนี่ยคือมือกับเท้า
อักเสบ
ซึ่งเกิดอักเสบเรื้อรังเนี่ยมีถึง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ถือว่าเยอะมากเลยในแผนกผิวหนัง
ทำไมเราไม่ค่อยคุยกันเลยอะคะเรื่องนี้
ไม่ค่อยคุยก็เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ก็จะแบบบางครั้งก็ทายาพอทายาเสร็จแล้วก็ดีขึ้นพอดีขึ้นแล้วก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆก็ไปสัมผัสกับสารใหม่ก็เป็นอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะคือบางคนเนี่ยเจ็บนะเจ็บทรมานแล้วบางคนเนี่ยแตกอย่างเท้าเนี่ยแตกจนเดินไม่ได้นะ
อ๋อ อืมค่ะแบบเหมือนคล้ายๆคนที่เป็นสะเก็ดเงินมากๆแล้วแตกเจ็บเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ คือคือบางทีเนี่ยผื่นของสะเก็ดเงินเนี่ย
ค่ะ
บางคนนี้บางคนเนี่ยถ้าเป็นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยมันจะคล้ายกันมากเลย
ค่ะ
การรักษานี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่แต่ก็เรียกว่าจะต้องวินิจฉัยให้ถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็หลีกเลี่ยงสาเหตุซึ่งสาเหตุบางครั้งเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ที่ว่าฝ่ามือฝ่าเท้าอักเสบเรื้อรังที่เอ่อที่มือกับที่เท้าเนี่ยบางครั้งเราหลีกเลี่ยงสาเหตุมันไม่ได้อย่างเช่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบสัมผัสมันอยู่ทุกวันบางคน
อืม อืมค่ะ ส่วนใหญ่เขาแพ้อะไรกันคะอาจารย์
บางคนเป็นหมออ่ะนะแพ้แพ้แอลกอฮอล์เนี่ย
อ๋อ
แย่ละเป็นเรื่องของอาชีพบางคนทำงานเกี่ยวกับเป็นช่างก่อสร้างแพ้ปูนซีเมนต์บางคนแพ้สบู่
โอ้
แพ้ยาสระผมแพ้
ค่ะฟังแล้วโหเห็นใจเลยค่ะ
แพ้แชมพู
ในกลุ่มที่แพ้ในสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงยากแบบนี้ทุเลาได้ไหมคะ
เราก็ต้องบอกเราก็ต้องบอกว่าให้เขาพยายามพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดสมมติบางคนเนี่ยแพ้ยาสระผมเนี่ยก็หาคนอื่นสระให้
ค่ะ มาค่ะ
นะบางคนแพ้พวกปูนซีเมนต์เราก็ต้องบอกเขาว่า
อาชีพอื่น
อาชีพต้องเปลี่ยนอาชีพนะถ้าสมมติว่าคุณไม่คุ้มที่จะรักษาโดยการ
อืม อืม
กินยาทายาและบางคนที่เป็นมากต้องกินสเตียรอยด์หน้าก็บวมนะพอหยุดสเตียรอยด์โรคกำเริบนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ต้องบอกเขาว่าคุ้มไหม อันนี้ยังรู้สาเหตุนะ
ค่ะ
บางคนถ้าไม่รู้สาเหตุเราก็ต้องตรวจพิเศษทำ patch test test ว่าแพ้อะไรแน่ๆนะและขณะเดียวกันบางคนเนี่ย
อ๋อค่ะ
patch test ก็ยังไม่เจอเดี๋ยวนี้มันมี condition อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
gut associated ก็คือมีความสัมพันธ์กับลำไส้นะพวกของโรค leaky gut ลำไส้รั่วซึมเนี่ยพบว่ามีมีหลายคนนะ
อ๋อพวกลำไส้ รั่วซึม อ๋อค่ะ
ที่ไปตรวจและแพ้อาหารพอแพ้อาหารปั๊บเนี่ยเราก็ได้ทำการหลีกเลี่ยงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนั้นนะปรากฏว่าดีขึ้น
ค่ะอาจารย์คะถ้าในกรณีที่เอาละแตกยับเยินเลยนะคะหลีกเลี่ยงก็แล้วหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะอาจารย์เคยบอกว่าเลเซอร์เนี่ยมันช่วยได้ในกลุ่มพวก excimer ที่เรารักษาสะเก็ดเงิน
ครับ ครับครับ คือ ครับคือ
อืม
คนไข้คนนี้เนี่ยคือเราก็เปลี่ยนยาเปลี่ยนยาทาทุกชนิดก็ไม่ดีในที่สุดเราก็ตัดสินใจส่งไปยิง
ค่ะ
excimer นะฮะก็ปรากฏว่าอ่าตอนนี้คนไข้ก็มีความสุขมากเลยไม่เกิดใหม่เลยนะบางคนอาจจะเห็นว่าโรคผิวหนังเป็นโรคที่แบบไม่น่ามีทุกข์อะไรเลยเป็นอยู่เป็นอยู่ที่แค่พื้นผิวก็เลยจะบอกว่าอย่าลองมาเป็นบ้างแบบคนไข้พวกนี้บางทีเราเห็น
อืม
feeling อ่ะเรา
ค่ะ
เรารักษาคนไข้พวกนี้มาเยอะแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยใครบอกว่าโรคผิวหนังเนี่ย
ไม่ทรมานค่ะ
ไม่ทรมานเราเห็น feeling เขาเราสัมภาษณ์คนไข้เขาคนไข้เขาบอกว่าทรมานมาก
อืม ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าโอเคนะเราต้องช่วยเขาในที่สุดก็ส่งเขามายิงพอมายิงเสร็จปรากฏว่าไม่น่าเชื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาการดีหายเลยนะตอนนี้ก็ยิงมาคนนี้ก็ห้าหกเดือนละ
อืม ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้สนิท
อืมดีใจจังเลยคุณผู้ชมคะ
ไม่ ครับ
นี่แหละค่ะคือที่หนุ่ยเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าการที่เราจะรักษาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะประสบการณ์แพทย์ที่จะมารักษาสำคัญมากอย่างเช่นสะเก็ดเงินกับฝ่ามือฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยมันใกล้เคียงกันจะวินิจฉัยอย่างไรให้แม่นยำและรักษาได้ถูกทาง
ครับ ครับ ครับ
เครื่องไม้เครื่องมืออย่าง excimer เนี่ยเราถือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งเดียว
ครับ
แห่งแรกที่มีเครื่องนี้และณวันนี้เนี่ยนะคะต้องเรียนคุณผู้ชมว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยได้รับการรักษาอย่างหายขาดแล้วจากแพทย์
ครับ ครับ ครับ
ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเรานี่แหละนะคะแล้วก็ที่ชิค
ชิค
อาจารย์ขา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชม
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของโรคผิวหนังเวลาที่จะโทรมาปรึกษาที่ชิค
ผิวหนัง
by เอ็ม เอฟ ยู
เวลาที่แพทย์ประจำตอนนี้เนี่ยเเรามีแพทย์ประจำก็ทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็แพทย์ทางผิวหนังเนี่ยเราก็จะมีทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึงประมาณหกโมงเย็นมีทุกวันเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าทีมงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนกระทั่งถึง
เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
หกโมงเย็นนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะบางครั้งเราไม่ต้องเดินทางเราไม่ต้องเก็บความสงสัยไว้กับตัวเองนะคะคุณผู้ชมแค่จดเบอร์โทรศัพท์ที่หนุ่ยกำลังให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ศูนย์ส ง สอง แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ถึง ห้า ที่นี่คือ Chic by เอ็ม เอฟ ยู ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ ที่ดูแลคุณผู้ชมในราคารัฐบาลแต่ว่าสถานที่หรือความสะดวกเนี่ยเราเทียบเท่าเอกชน และนี่คือปณิธานของแพทย์ทุกท่านที่อยากจะดูแลคุณผู้ชม
ครับ
ด้วยความรู้ให้คุณผู้ชมได้รับการดูแลที่ดีบนความสะดวกสบายและความสบายใจนะคะไม่ต้องมาด้วยตัวเองโทรมาก็ได้
ครับ ครับ
นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆที่พยายามดูแลพวกเรามาด้วยดีนะคะ แล้วหนุ่ยก็จะพยายามนำเรื่องราวมาให้คุณผู้ชมจะได้เป็นการดูแลคุณผู้ชมด้วย
ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ